Now, who am I gonna banish from this match?
หัดเล่น Psylocke ครับผม แบนอะไรดี ลูน่าไป เพิ่งเคยเล่นแบบมีระบบแบนครั้งแรกฮอกเฮล่าได้แบนทุกตาเลย นะ
Pick your hero. Or villain, I'm not judging.
อันนี้จะเล่น Psylocke ครับไม่สนใจเพื่อนจะไม่เล่น sup ก็จะเล่น Psylocke เพราะว่า เล่น sup มาหลายคลิปแล้ว นึกออกไหม ขอเล่นอะไรที่มันแบบอยากเล่นอ่ะ คิดว่าตอนตัวเองอยู่อายุ50ยังเล่นเกมยัง stream อยู่ไหม ถ้ายังเล่นเกมอยู่อาจจะยังเล่น อยู่แต่ stream ไหมนี่ต้องดูก่อน
I'm just a sword for hire.
อาจจะ stream แบบ
This is all so much bigger than me.
วันละ 2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงแทนไม่ stream ทั้งวันขนาดนี้ ยกเว้นว่าเป็นสต
30 seconds before you attack.
รีมเมอร์สายเกมเก็บเวลอ่ะ
Get ready.
ก็จะ stream ทั้งวัน หรือไม่ก็คือเราหาสังคมจากการ stream เราก็ยัง
Not the Asgard I remember, that's for sure.
stream อยู่ ผมก็ยังเห็นภาพตัวเองนั่งเล่น เกมอยู่นะ
Still, it is my home,
ตอนอายุ 50อ่ะ
and Loki's scheming to destroy it.
แล้วก็ยังเห็นภาพตัวเองยังนั่ง
I'm with you, Thor.
stream อยู่ด้วย
We won't let that happen.
เพราะไม่ได้มองว่า
Mjolnir should fall from my hand.
พออายุขนาดนั้นแล้วเราจะ
I know someone worthy will pick it up and go on.
ไปทำอะไร นอกจากเล่นเกมอ่ะ เลยยังมองว่าการ stream น่าจะเป็น
The battle starts in 5, 4,
งานอดิเรกอยู่
3, 2, 1. All you need to do is capture the mission area. Got it? We may have to ally with one of them, temporarily, to defeat the other.
stream ให้หลานดู เราไม่จำเป็นต้องมีหลานก็ได้นะ เราเล่นจังหวะแบบ จังหวะ2นะ
The enemy has arrived.
Khonshu has his eye on you.
Sayonara.
Looks like the mission area is yours to capture now.
Sayonara. You lose, demon. Step aside.
Double KO! The mission area is yours!
You betrayed my trust. Very well done.
โอ้ Psylocke นี่ ถ้าแผงหลังเขาไม่เก่งนี่มันเก่งมากเลยนะ
Farewell. Where did this go?
ลองสังเกตว่าเวลาผม dash อะผมจะไม่ได้ dash เข้าหาศัตรูนะผม dash เข้าหาเพื่อน
Out of sight.
ตอนนี้อยู่ rank Diamond แล้วนะ
I feel vulnerable.
เพราะนั้นเพื่อนร่วมทีมเลยจะเล่นเป็นกว่าปกติ
The Sea Kings
เรามี ulti อะ
their revenge.
support เขาน่าจะไม่มี ulti ป่ะเดี๋ยวเราเอา ulti ไป solo support เขา
Us against the world!
โอเค
Out of sight.
มัวแต่พิมพ์มาดิ
You've captured more than half of the mission area. Keep going.
ใช้ ulti เยอะไปปะผมว่าไม่น่าใช้เท่าไหร่เมื่อกี้น่าจะ dash กลับไปเลยแล้วรอดแล้ว แต่ทีม diff มากเลยตอนเนี้ย
By the eye of Agamotto!
เรายืนในตำแหน่งที่ศัตรูไม่ได้มองเรานะ เหมือนตอนเล่น Tracer กับเกนจิอะ
Onslaught is over at last. Stay down. Wait for the rage of battle. Don't mess with the amazing Spider-Man!
Farewell.
The area's almost yours!
อุ้ยเมื่อกี้หน้าแดดไปเก็บยา
Mount a
จริงๆชนะฟรีไปแล้วนะถ้าเราไม่โยนอะ
I'm back. You're mine.
เมื่อกี้แอบโลภไปหน่อยจะฆ่าสไปเดอร์แมนแต่ถ้าฆ่าได้มันชนะเลยไง ก็เลยต้องโลภแต่จริงๆแล้วควรจะเก็บยาก่อนครับแล้วค่อยนี่ นึกออกไหมเก็บยาก่อนแล้วค่อยเล่นยังไงก็ชนะเพราะ skill เราเยอะกว่าเขา
I am wounded. Who will help? Take a knee.
Farewell.
เนี่ยล้วงแผงหลังแล้วก็ถอยมาค่อยๆเล่นอย่าเพิ่งเล่นต่อหลังจากนั้นมาทำ damage กับเพื่อน นี่คือการแบบฆ่าปุ๊บแล้ว dash เข้าหาเพื่อน
That's better.
แต่เพื่อนเราแหลมไปตายคนหนึ่ง
Sayonara.
We are undefeatable! Friends, gather around!
โหไม่น่ากวนติเลย เสียงตีฟรีสวัสดีแซคครับ เพิ่งหัดเล่นนะขออภัยยังไม่คล่องมาก ตาแรกเลย Psylocke
Their team's capture progress has passed the halfway point.
ใช้ประสบการณ์จากการเล่นเกนจิมาเล่นตัวนี้ เล่นคล้ายๆเกนจิผสม Tracer นิดนึงอะแต่ว่าผมว่าคล้ายเกนจิมากกว่า
Oh, I need assistance.
Sayonara.
Together to victory!
Double KO!
เนี่ย
That's three!
Farewell.
Control seized!
โอ้ Psylocke นี่
You'll have to keep
ถ้าใครอยากเล่น Psylocke ก็หนึ่งคือศึกษาเรื่อง timing ในการเข้าว่าเราควรเข้าตอนไหนทำให้ศัตรูแบบ รับมือเรายากที่สุดแล้วก็ aim เราควรจะดีครับค้าง ผมไม่ชอบเกมนี้อยู่เรื่องนี้เรื่องเดียวเลยนะ เกมแม่งห่วยมากเลยไอคือเรามาค้างในจังหวะที่ทีมเราจะต้องสู้นึกออกไหมมันไม่ make sense อะ ดูดิเราแพ้เพราะว่าเราค้างอ่ะ มันตลกปะ ผมถึงไม่ชอบเกมนี้ไงเพราะว่ามัน optimize ได้ไม่ดีเท่าเกมที่เรารัก ด่าหนึ่งช็อตครับ <laughs>
Getting harder than ever.
You're mine.
We are undefeatable! Let's keep fighting until we have a winner.
Mess with the amazing Spider-Man!
Friends, gather round!
Do your worst.
At least your
Double KO!
Step aside.
That's three!
The life force is building. You're mine.
Control seized!
Farewell.
เออดีที่ยังชนะได้นะแต่เสียดายอ่ะเราแบบ เราไม่ควรแพ้นึกออกไหมมันแบบ มันไม่ควรแพ้เพราะมันแค่เวนอมเดินเข้ามาตัวเดียวอะ
I will not rest until I return to my world once more.
30 seconds before you attack. Get ready.
ผมหวังว่าเกมนี้จะทำให้
I sense great sadness in you.
หวังว่าเกมนี้จะทำให้แบบมันลื่นเท่าโอวัต
With no way
สักวันหนึ่งนะถ้าเกมนี้มันลื่นเท่าโอวัตสักวันหนึ่งเกมนี้มันจะสนุกมากเลย
If your timeline still exists.
And if it doesn't,
มันเสียอารมณ์อะอยู่ๆเฟรมมันก็ drop อะ
Two for what they've done.
The battle
ทั้งที่คอมเราแม่งแรงมากเลยอะ
3, 2, 1. All you need to do is capture the mission area. Got it?
สวัสดีแซนครับสวัสดีหลอดวอริเออร์ด้วยสวัสดีแซกด้วย
Living on their knees, I'll keep standing up.
หัวร้อนไปหนึ่งช็อตไม่ได้หัวร้อนเพราะว่าแพ้ด้วยนะหัวร้อนเพราะคอมแม่งแบบ เพราะเกมมัน optimize ไม่ดีอะผมชอบมากเลยพวกสไปเดอร์แมนแบบอีโก้เนี้ยหลายตาละ ตอนที่เล่นอะไรนะตอนที่เราเล่นไอ้ Winter Soldier ก็ภาพนี้เลย มาอ้อม
Against the world. Looks like the mission area is yours to capture now.
To victory!
นี่ไงห้าวดีนัก
Yours. Spider mode.
I need time to.
Here they come now.
Don't mess with the amazing Spider-Man!
We are undefeatable!
Out of sight.
Psylocke สนุกมากเลยเวลาศัตรูแบบเขาไม่รู้ว่าเขาจะหยุดเรายังไง
By the eye of Agamotto!
ดูดิ
That's three!
Farewell.
Double KO! You've captured more than half of the mission area. Keep going.
แดดถอยกัน
Sayonara. Healing magic. Lovely.
ตายแล้ว
Judge, jury, executioner!
ได้จะกะมาหลวงท่านหน่อย
I'm back. You're mine.
แต่ลด FPS มันเหลือ120แล้วช่วยได้เยอะเลยนะ แม่เอ้ยสามีจอ240 เฮิร์ตซ์ต้องเล่นได้แค่120 FPS
You're mine.
เดี๋ยวเราไป set up ข้างหลังเขาก่อนนะครับเพราะเขาไม่มีตัวจับเรานี่ กด E
Out of sight.
กด ulti สวนเลยเขาจะมาล้วงเราตายเอง เมื่อกี้คำนวณมาดีเลยนะว่าล้วงปุ๊บ skill หมดมี ulti กด ulti สวนจับต่อเพราะว่าเขาฆ่าเราไม่ได้อยู่แล้วตอนเรากด ulti
You're mine.
The area's almost yours!
มาเล่นตาแรกก็ได้คลิปเลยอะ
I must
สบายเลย นี่
Gather around!
Out of sight.
อ้าวใช่ไหม
We'll have to keep fighting until we have a winner.
Step aside. Out of sight. What a disgrace. You're mine.
เกมนี้ต้องยอมแล้วนะว่า duelist เป็นตำแหน่งที่เล่นสนุกมาก สนุกแบบสนุกมากนะครับ
Another epic victory!
นี่ไงโชว์แล้วว่าเล่น Psylocke ได้อยู่ <laughs> 46ฆ่าตาย5 assist ไม่มี <laughs> Smurf report Smurf ก็แย่แล้ว ID แรกเหอะไม่ได้ smurf เหอะเขาเรียกว่า คนเล่นช้า คือน้องๆที่เก่งๆเขาแบบเล่นไป Grandmaster แล้วไงก็แบบเขาเรียกอะไรนะ แบบน้องๆที่เรารู้จักอะที่เล่นโอเวอร์มาด้วยกันมันอยู่ Grandmaster แล้วแต่เราเพิ่งเริ่มเล่น เพราะนั้นเราก็เลยจะไปเจอพวกนั้นอยู่ใน rank เดี๋ยวเขาไปเจอรอขึ้น Grandmaster กัน